ทัพอื่นก็น่าคิดอยู่แล้วนะ แต่ทัพบกเนี่ยน่าคิดที่สุด นะฮะเงียบกริบไม่พูดอะไร นะครับรอเพียงเวลารอเพียงอย่างเดียว นะครับในขณะที่ทัพอื่นๆก็รอเวลาเหมือนกัน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihok news นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นการเคลื่อนไหวของทหารที่ผมเรียนย้ำว่าผิดปกตินะการผิดปกติรอบนี้ก็มีทั้ง ผู้บัญชาการทหารอากาศและทางผู้บัญชาการทหารบก
พรบ
พรบจัดระเบียบกระทรวงกลาโหมเรื่อง รัฐประหารค่ะมันวิพากษ์วิจารณ์เยอะว่ามันอาจจะ ป้องกันไม่ได้จริง
อ๋อมันป้องกันไม่ได้จริง มันก็อาจจะไม่มีอะไร 100% แต่ว่าเราได้สกัดยับยั้งลดโอกาสของการที่จะเกิด ลงมันก็ดี
ตรงนึงที่บอกว่าจะให้อำนาจนายกในการสั่งพักราชการเอาไว้ก่อนตรงนี้แล้วเราจะใช้เงื่อนไขอะไรอะคะว่า เขามีแนวคิดอย่างนี้แล้วนะดูเหมือนมันสุ่มเสี่ยง
ที่จริง นายกรัฐมนตรีเขาก็สามารถสั่งการ ได้ก็การได้เพราะนั้นความเคลื่อนไหวในทางที่จะไม่เป็นคุณ มัน ก็ถ้าพบ มันก็สามารถพบได้ว่าใครจะทำอะไรยังไง
ของแบบนี้มัน
ถ้าพบว่าเชื่อได้ว่าจะทำแบบนั้น
มีหลักฐานนะคะของแบบนี้มันจะมีหลักฐานไหม
มันก็มีเหตุความเคลื่อนไหวมันก็เป็นหลักฐานอยู่แล้ว
อืม
ความเคลื่อนไหวมันก็เป็นหลักฐาน
อืม
ความแต่มันเรื่องใหญ่การที่เราไปสั่งพักเขาคือมันต้อง
แต่
มีหลักฐานอะไรอย่างนี้ที่ชี้ชัดว่าจะทำแน่อะไรอย่างเงี้ยการที่เราไป เยอะที่เราเชื่อว่าเขาจะทำแล้วมันจะไม่ย้อนกลับมาหาที่ตัวนายก
แต่เรื่องนี้เป็นอย่างนี้ เรื่องนี้เนี่ยเป็นการเสนอ ผลการของคณะทำงาน เรื่องนี้คงจะยังจะต้องเดินทางต่อไปอีกเช่นรับฟังความเห็นแล้วก็จะต้องร่างเป็นร่าง แล้วก็เสนอครม.จากครม.แล้วเสนอสภา สภาไปรับฟังความเห็นอีกเพราะฉะนั้นในความเป็นห่วงหรือความห่วงใยหรือจุดโหว่จุดอ่อนของกฎหมายหรือข้อปฏิบัติที่อาจจะคิดว่าเป็นได้ไม่ได้ จะได้ถกแถลงกันแบบ ละเอียดที่สุดผมเชื่อว่า ความห่วงใยใดๆก็แล้วแต่ความคิดว่าจะเป็นอย่างนี้เนี่ยผมว่าจะจบที่สภา
เห็นว่าร่างนี้จะเป็นร่างของกลาโหมเนี่ยคือจะเป็นร่างที่ซอฟต์สุดถ้าเทียบกับของก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ย
ถ้า
ท่านได้เห็นหรือยัง
ณวันนี้ก็ดูจะเป็นอย่างนั้น วันนี้มันต้องเขาเสนอกันมาแล้วนะ
อืม ค่ะ
อย่างน้อยที่สุด2ร่างเข้าสู่สภาแล้ว รอร่างของกระทรวงกลาโหมไปประกบ
อืม
แล้วก็ได้ทราบว่าน่าจะมีร่างประชาชนอีกด้วย2-3ร่าง
อืม
แต่ละร่างก็เขียนค่อนข้างหนัก นะจะว่าไปแล้วก็อาจจะใช่กลาโหมอาจจะ ดูซอฟ แต่ว่า
แต่ส่วนใหญ่ก่อนหน้านี้พรรคเพื่อไทยเขาจะมุ่งเป้าไปที่เรื่องบอร์ดใช่ไหมบอร์ดการปรับย้ายแต่อันนี้รอบนี้ของท่านไม่ได้แตะต้องบอร์ดเลยบอร์ดการปรับย้ายอะค่ะ
70
ท่านกลับไปโฟกัสที่การสกัดรัฐประหาร
เอาไปไว้คุยกันในสภา ในตรงนี้เนี่ยอยากฟังความเห็นในสภาคุยกันในสภา
มันเป็นกฎหมายเพื่อป้องปรามเนี่ยคือหมายถึงว่าจริงๆแล้วมันหยุดไม่ได้จริงหรอกแต่ว่าเหมือนป้องปรามแสดงเจตนาในกฎหมาย
ต้องปราม ก็ไม่แน่มันก็อาจจะได้
อืม
ถ้าเราสกัดดับที่เหตุก่อน
อืม
ตัดไฟแต่ต้นลม
แต่เรามีกฎหมายปกติอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะที่จะเอาผิดอะไรพวกนี้แต่ถ้าเรารู้ว่า มันจะมีการทำทำไมเราไม่ใช้กฎหมายปกติซึ่ง
มันอาจจะไม่
มันก็แรงกว่าด้วย
ได้คนพิมพ์
ทันต่อสถานการณ์
ได้คนพิมพ์
ไม่ แข็งแรงพอ กฎหมายปกติ อันนี้จะแข็งแรงกว่า
มันจะแข็งแรงยังไงมันก็ต้องใช้หลักฐานในการที่จะสั่งพักไอ้ ราชการของเขาจะสั่งพักงานใครสักคนมันก็ต้องมีหลักฐานว่า
จริงๆจริงๆนายกใช้พรบบริหารราชการแผ่นดินก็ได้เนี่ยค่ะ
เขาจะทำอ่ะ
ได้แต่คิดว่ามัน ในเชิงของการป้องปรามแล้วนี่
อืม
มันไม่ชัดเจนเหมือนตรงนี้
อืม
นายกได้มีคอมเมนต์เรื่องนี้ไหมครับหลังจากที่เราได้มีนำเสนอร่างออก
ยัง
มันเหมือนเป็นการ
ท่านก็คงรอไปถึงขั้นตอนไปถึงท่าน มันต้องไปผ่านกรม.
ตอนนี้มี
เรื่องของการสกัดรัฐประหาร
อ๋อจริงๆแล้วผมยังอันนี้ยังคิดว่ายัง เป็นแค่การนำเสนอเข้ามาในที่ประชุมสภากลาโหมนะครับยังไม่ได้มีการ ลงไปในรายละเอียดอะไรนะครับก็เป็นแนวทางเป็นแนวความคิดครับผมครับ
ท่ามกลางกระแสอากาศร้อนจัด ท่ามกลางกระแสทางการเมืองและท่ามกลางความยากลำบากของพี่น้องประชาชนค่ะ หลายคนก็อยากรู้ท่าทีของทหารนะคะยายขิมเองก็เช่นกันค่ะว่าหลังจากที่ทางรัฐบาลเนี่ยเขาได้จะจัดทำร่างพระราชบัญญัติจัดระเบียบกระทรวงกลาโหมเพื่อสกัดกั้นรัฐประหารท่านพลเอกเจริญชัยหินเทาท่านผู้บัญชาการทหารบกมีท่าทีอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้งานนี้ผู้สื่อข่าวก็ไม่พลาดนะคะเอาไมค์ไปจ่อปากตามติดว่าท่านมีท่าทีอย่างไร ไปชมกันค่ะว่าท่านมีท่าทีอย่างไร
เขาจะมีร่างกฎหมายสกัดรัฐประหารน่ะผบ.จะหรือว่าเป็นเรื่องของฝ่ายการเมือง ควรจะมีกฎหมายแบบนี้
ยังไม่เห็นรายละเอียดเลย
วันนั้นผบ.ทบ.ตอบว่าไงก็ผมติดตาม
บอกว่าโนยังไม่แสดงความคิดเห็น คือคนก็รอฟังจากผบ.ทบ.อยู่เพื่อความสบายใจอะค่ะ
ได้แค่นี้นะครับ
ไม่ไป
สรุปก็คือ ท่านอมยิ้มค่ะอมยิ้มแล้วก็เดินไปเงียบๆนะคะโดยที่ท่านก็ไม่ตอบอะไรผู้สื่อข่าวเลยนะคะก็เหมือนประมาณถามว่าแล้วท่านผู้บัญชาการทหารเรือว่าอย่างไรก็ว่าอย่างนั้นแหละอะไรประมาณนี้นะคะ แม่ พอเห็นท่านผู้บัญชาการทหารบกเห็นเครื่องแบบทหารคิดถึงท่านองคมนตรีประยุทธ์สมัยก่อการรัฐประหารจริงๆเลยค่ะคิดถึงบรรยากาศเก่าๆว่ามันจะกลับมาอีกหรือเปล่านะ
ได้เข้าควบคุมอำนาจในการปกครองประเทศไว้แล้ว ตั้งแต่เวลา 11:30 น.ของวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2530
จึงมีความจำเป็นต้องเข้ายึดอำนาจ จากการปกครองแผ่นดินเพื่อควบคุมและแก้ไขสถานการณ์ของประเทศ ให้กลับคืนสู่สภาวะปกติ
จึงมีความจำเป็นต้องเข้าควบคุมอำนาจในการปกครองประเทศ ตั้งแต่วันที่ 22 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2557
ฟิลิปปินส์มีไต้ฝุ่น ญี่ปุ่นมีแผ่นดินไหว อินโดมีภูเขาไฟ แต่เมืองไทยมีนักการเมือง เชื่อกูเหอะชิบหายไม่แพ้กัน
วันนี้ผู้บัญชาการทหารอากาศนะก็พูดถึงเรื่องนี้นะครับโดยเฉพาะการต่อต้านการรัฐประหารนะครับที่เกิดขึ้นนะครับท่านก็บอกว่าเป็นการนำข้อมูลเข้าสภากลาโหมจริงซึ่งก่อนหน้านั้นสุทินคลังแสงก็ยอมรับ นะครับว่าการนำข้อมูลเข้าสภากลาโหมนะฮะเพื่อทำการต่อต้านการรัฐประหารโดยจะมีการออกกฎหมายด้านความมั่นคงให้นายกรัฐมนตรีมีอำนาจปลดบุคคล นะครับที่จะทำการรัฐประหารรัฐบาลได้ นะครับซึ่งสุทินคลังแสงก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องจริงในขณะที่ผู้บัญชาการทหารบกนั้น ปฏิเสธที่จะตอบคำถามใดๆ
เขาจะมีร่างกฎหมายสกัดรัฐประหารน่ะผบ.จะหรือว่าเป็นเรื่องของฝ่ายการเมือง ควรจะมีกฎหมายแบบนี้ไหม
ยังไม่เห็นรายละเอียดเลย ก็ วันนั้นผบ.ทบ.ตอบว่าไงก็ผมติดตาม
บอกว่าโนยังไม่แสดงความคิดเห็น คือคนก็รอฟังจากผบ.ทบ.อยู่เพื่อความสบายใจอะค่ะ
ได้แค่นี้นะครับ
วันนี้เราคงเห็นว่าสถานการณ์มันคงงวดเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับ ที่ผ่านมาทัพเรือรับทราบนะครับเพราะทัพเรือเป็นกรรมการสภากลาโหมด้วย นะครับก็มีทัพเรือทัพบกทัพอากาศ นะครับแล้วก็ มีกองบัญชาการทหารสูงสุดมีรัฐมนตรีกลาโหมนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย นะฮะก็มีการนำเรื่องนี้ที่ประชุมว่ากำลังเข้าทำการศึกษา เพื่อทำการริดรอน นะครับอำนาจนะฮะแล้วก็เป็นหลักการต่อต้านการรัฐประหารอย่างที่ผมเคยเรียนไว้ข้างต้นว่ามีการให้ผู้กองคนหนึ่งไปตั้งกองบัญชาการต่อต้านการรัฐประหารขึ้นมานะฮะก็มีการประสาน นะฮะเพื่อที่จะดำเนินการต่อต้านการรัฐประหารหลังจากที่ทหารทำการซ้อมรบอย่างผิดปกติ กองทัพบกมีการประชุมหน่วยขึ้นตรงเป็นกรณีพิเศษ ผบ.เหล่าทัพทั้ง4เหล่าทัพรวมทั้งตำรวจและก็กองบัญชาการทหารสูงสุด ก็มีการประชุมลับเกิดขึ้น นะครับสุทินคลังแสงก็ยืนยันว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องจริงนะฮะก็ไม่รู้ว่าจะทำการ แก้ปัญหาต่อต้านไม่ให้เกิดการรัฐประหารได้หรือไม่ผมเรียนหุ้นส่วนฮะการรัฐประหารจะเกิดขึ้นได้หรือไม่เนี่ยมันอยู่ที่2เงื่อนไข 1 เงื่อนไขการทุจริตคอร์รัปชัน2เงื่อนไขการล้มล้างการปกครอง นะครับตอนนี้ก็คงเห็นนะเรื่องเงินดิจิตอลคงเห็น เรื่องของที่ดินสปก.นะครับคงเห็นชัดเจนว่ามันเข้าองค์ประกอบเรื่องของการทุจริตนะคอร์รัปชันเดี๋ยวก็คงจะมีซอฟต์พาวเวอร์เข้ามาอีกนะที่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง นะครับผมเห็นชัดเจนว่าตลอดระยะเวลา 9 เดือนที่ผ่านมานะเขาไม่ได้สร้างผลบวกให้กับอะไรประเทศไทยแต่กลับเป็น negative เรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนะครับส่วนเรื่องของการล้มล้างการปกครองไม่ต้องสงสัย นะครับมีคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญเรียบร้อยว่าให้พรรคก้าวไกลหยุดการกระทำเพราะล้มล้างการปกครองนั่นคงสังเกต ชัดเจนว่าการกระทำดังกล่าวนั้นเข้าองค์ประกอบการรัฐประหารทุกประการ ส่วนการที่ผู้บัญชาการทหารบกเงียบกริบ ไม่พูดอะไรนะก่อนหน้านี้มีข่าวว่าไงทราบไหมฮะมีการเอาเงินกว่า 20,000 ล้านบาทมาจ่ายให้กับผบ.เหล่าทัพ มาจ่ายให้ ผู้การนะฮะที่อยู่ในกรุงเทพมหานครทั้งหมด เป็นหน่วยคุมกำลังเป็นหน่วยรักษาพระองค์นะพวกนี้มันคงลืมนะ ว่ากำลังทั้งหมดในพระนครเนี่ยปัจจุบันขึ้นตรงกับสำนักพระราชวัง นะครับเป็นหน่วยรักษาพระองค์ทั้งหมดแล้วนะก็ปล่อยข่าวลือนี้ขึ้นมาโอ้ยขนเครื่องบินมา 20,000 ล้านจ่ายเรียบร้อยหมดแล้วนะก็ปล่อยข่าวลือนี้ขึ้นมานะในขณะเดียวกันก็มีข่าวลือว่าผู้กองคนหนึ่งอะนะ อยู่พรรคของลุงอะ ปรากฏว่าก็ไปเป็นผอ.ใหญ่เป็นคนเอาเงินมาไล่แจกเพราะว่าเป็นรุ่นพี่นักเรียนนายร้อยนะก็เอามาแจกนะครับ มีคนมาบอกผมแบบนั้นนะผมก็บอกว่าก็รอดูแล้วกันนะคำสิ่งที่ การกระทำนะ ทัพอื่นก็น่าคิดอยู่แล้วนะ แต่ทัพบกเนี่ยน่าคิดที่สุด นะเงียบกริบไม่พูดอะไร นะครับรอเพียงเวลารอเพียงอย่างเดียว นะครับในขณะที่ทัพอื่นๆก็รอเวลาเหมือนกันแต่ผมเรียนหุ้นส่วนนะทุกอย่างงวดเข้ามาทุกทีงวดเข้ามาทุกทีงวดเข้ามาทุกที โดยมีหลักที่เรียกว่าเงียบสงบ สงัดและแน่นอนฮะย่อมจะเข้าสู่ปราการด่านสุดท้ายในเร็ววันนี้ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เกิดบนแผ่นดิน ที่ยิ่งใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์ท่านทรงงาน หนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมั่นปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดิน ศาสตร์กษัตริย์เธอทูลไว้ ปณิธานในหัวใจปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงริน ทาแผ่นดินเอาไว้ เป่าประกาศให้ก้องไกล ว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรัก ตาย อย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลาย เราพร้อมจะยอมตาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัด